สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพามาชมดอก geranium นะคะทุกคน ดอก geranium ก็มีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าปากนกกระเรียนนั่นเอง เขาจะมีหลายสีมากๆเลย แล้วก็ไม่ใช่แค่ดอกที่สวยงามเท่านั้นนะคะ เขายังเป็นพืชที่สามารถกันยุงได้ด้วย ก็จะนิยมปลูกไว้ ตามระเบียง นะคะ แล้วก็ ขอบหน้าต่างอะไรประมาณนี้เพราะว่า มองขึ้นมาแล้วสวยงามมากๆค่ะ นี่ อันนี้ก็เป็นอันที่เรา สามกระถางนี้ก็เป็นอันที่เราปักชำ ด้วยตัวเองนะคะเพื่อนๆ การปักชำก็ง่ายมากๆเลย เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูวิธีการปักชำนะคะ นี่ สวยงามค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการปักชำได้เลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือยอดที่เราตัดแต่งกิ่งเขาในช่วงเดือนเมษายนนะคะทุกคน เราก็เอามาตัดแต่ง ตัดใบออกให้เหลือ ประมาณ 3-4 ใบ แล้วก็ตัดก้านออกให้มันแบบไม่แก่เกินไปแล้วก็ไม่อ่อนเกินไป ประมาณนี้ค่ะทุกคน นี่ได้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็เอามาจุ่มกับผงชะเอมเทศหรือชินนามอนนั่นเอง แล้วก็ปักลงไปในกระถางได้เลย ในกระถางปักชำของเราได้เลยค่ะ แล้วก็กดให้แน่นนิดนึง แล้วทำแบบนี้จนครบ ยอดที่เราเตรียมมานะคะเพื่อนๆ เรียบร้อยแล้วจ้าเพื่อนๆ เราได้มาประมาณ 10 กว่าต้นค่ะ เราก็เอาเขานำเขามาวางไว้รดน้ำด้วยนะคะเพื่อนๆ จากนั้นประมาณเดือนครึ่งค่ะ เขาก็ พร้อมที่จะเอาไปลงกระถางได้แล้วนะคะทุกคน เราก็เอาเขาไปลงกระถางตามที่เราอยากได้เลยค่ะ วันนี้เราใช้กระถางแบบยาว เพื่อที่จะปลูกเขาไปลงไปแล้วก็เอาเขาไปวางไว้ตามระเบียง เราก็เลยเลือกกระถางแบบยาว เพราะว่าจะปลูกได้หลายต้น ก็เอาเขาออกจากกระถางได้เลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็แบ่งระยะ พอดีพอดีก็ห่างประมาณ10 เซน 15 เซนติเมตร หรือกระถางยาวอันนึงก็ประมาณ4ต้น 3-4 ต้นนะคะเพื่อนๆ อันนี้กระถางที่2ค่ะเพื่อนๆ ปลูกลงไปเหมือนเดิมเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ 2กระถาง จากนั้นเราก็รดน้ำให้ชุ่ม ทั้ง2กระถางเลยค่ะ จากนั้นเราไปเก็บที่ระเบียงได้เลยค่ะทุกคน แต่ยังมีอีกกระถางหนึ่งค่ะเพื่อนๆ เราต้องเอามาปลูกให้เสร็จค่ะ แต่ว่ากระถางนี้จะต้นไม่ค่อยงามเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวพอเราปลูกลงกระถางปุ๊บ เดี๋ยวเขาก็จะฟื้นตัวของเขาเอง เป็นพืชที่ปลูกง่ายมากๆค่ะ ถ้ามีอยู่ในบ้านแล้วก็คือสามารถขยายพันธุ์ได้ทุกปีเลย เสร็จแล้วก็รดน้ำแล้วก็เอาเขาไปเก็บที่ระเบียงไว้เหมือนเดิมค่ะ นี่อันนี้ก็เป็นอันที่เราปลูกได้ประมาณ2เดือนค่ะเพื่อนๆ กำลังออกดอกสวยงามเลยค่ะ แต่ว่าต้นก็ยังเล็กอยู่ยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ ส่วนอันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงในช่วงเดือนกันยายนค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เขา จะออกดอกได้ดีมากๆ เพราะว่าอากาศกำลังดีไม่ร้อนเกินไปและก็ไม่หนาวเกินไป เพราะว่าอุณหภูมิที่เขาชอบก็คือจะอยู่ที่ประมาณ 18 ถึง 24 องศาค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีสีอะไรบ้างนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็น geranium สีโอรสนะคะทุกคน สวยงามมากเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นดอก geranium สีส้มค่ะเพื่อนๆ เขายังไม่ได้บานค่ะ ตอนนี้กำลังออกช่อตุ่มๆออกมาค่ะ ประมาณ 2-3 วันก็บานละ สวยงามมากค่ะ อันนี้ก็เป็น geranium สีแดงค่ะเพื่อนๆ สดใสมากเลยค่ะ ช่อนี้ ส่วนช่อนี้ก็เป็นสี ออกชมพู ชมพู ชมพูอ่อนๆค่ะ แล้วก็มีข้างใน เป็นลายๆสีม่วงเข้ม นี่ค่ะ นี่กำลังออกช่อตูมเยอะแยะเลยค่ะ ส่วนดอกนี้ก็จะเป็นสีม่วงค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือสีม่วง ส่วนช่อนี้จะเป็นสีชมพูอ่อน แต่ว่าเขายังไม่บานค่ะ นี่ ส่วนช่อนี้เป็นสีขาวค่ะเพื่อนๆ ก็ยังไม่บานเหมือนกันค่ะ กำลังออกตูมๆ สวยงามมากค่ะเพื่อนๆ อันนี้สีชมพูอ่อน ทั้งหมดนี้ก็เป็นดอก geranium ที่เราปลูกไว้ที่ระเบียงค่ะเพื่อนๆ ส่วน3กระถางนี้ก็เป็น3กระถางที่เราปักชำไว้เองในช่วงเดือนเมษายน จนถึงตอนนี้ก็ใช้เวลาประมาณ 5 เดือนค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็กำลังออกดอกอย่างสวยงามเลยค่ะ วันนี้ก็มีมาฝากแค่นี้นะคะทุกคน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมนะคะเพื่อนๆ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ